ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับหนุน Channel จะมารีวิวเหรียญนะครับหนึ่งบาทครับรอสอนะครับ ร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ ช้างสามเศียรหัวโล้นนะครับก็คือหัวโล้นก็คือ รุ่นแรกนะครับครับเหรียญหนึ่งบาทนะครับ ตราพระรูปช้างสามเศียรนะครับรอสอร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ในวงการเหรียญมักจะเรียกกันว่านะครับเหรียญหนวดมั่งนะครับหรือว่า เหรียญช้างสามเศียรนะครับเป็นเหรียญสุดท้ายที่สั่งทำจาก นะครับ ทางฝรั่งเศสนะครับ และช้างสามเศียรมีอยู่สองแบบนะครับ ก็คือนะครับแบบที่หนึ่งนะครับ ช้างสามเศียรหัวโล้นนะครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับช้างสามเศียรแบบหัวโล้นนี่นะครับ ช้างสามเศียรแบบหัวโล้นคือไม่มีตามงกุฎนะครับ ครับ ช้างสามเศียรแบบหัวโล้นผลิต เมื่อนะครับเสด็จรห้านะครับ ฉลองราช เป็นปีที่สี่สิบนะครับอันนี้ก็คือรุ่นแรกนะครับ ครับรุ่นที่สองคือช้างสามเศียรนะครับตรามงกุฎนะครับ ผลิตเมื่อเสด็จรห้านะครับครองราช เป็นปีที่สี่สิบเอ็ดนะครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาตรอบหนึ่งนะครับดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับนี่นะครับ <coughs> เนี่ยครับ ทั้งสองเหรียญนะความแตกต่างก็คืออยู่ที่ ช้างสามเศียรที่ เป็นในลักษณะของ ตามงกุฎกับไม่มีตามงกุฎนะครับก็ได้นำมาให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ ครับ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ เนี่ยครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนิดหนึ่งนะครับ สังเกตนะครับดูที่ ตรงนะครับไอปีรศนะครับเหรียญทั้งสองชนิด นะครับทั้งสองชนิดผลิต ที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ แต่เหรียญรห้านะครับปี ที่ สี่สิบเอ็ดยังไม่ทัน มาถึงเสด็จรห้าท่านก็สวรรคตนะครับ เหรียญกษัตริย์นะครับรุ่นสยามนะครับ รุ่นสยามรัฐนะครับและตา ไอยคตนะครับ กำเนิดจาก ข่าวงานฉลองนะครับ ราชพิธีนะครับ ราชมงคลพิเศษนะครับ พระองค์นั้นเสด็จ ครองราชสมบัติอายุยืน ครับพระองค์ก็ ขึ้นครองราชนานกว่าสมัยอดีตกาลนะครับก็ยืนยาวนานนะครับก็เลยมีการนำมา รีวิวหรือว่านำมาให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับในส่วนของ เหรียญนี้ก็มีการนำมาแจกนะครับ เป็นที่ระลึกให้กับพี่ๆน้องๆที่เข้าไปร่วมงานนะครับ ครับก็นาวกว่าอดีต พระกษัตริย์นะครับ ในอดีตการมานะครับ จึงจัดงานฉลองครั้งยิ่งใหญ่นะครับ แต่ในปีพศนะครับ สองสี่ห้าศูนย์ ถึงปีพศ สองสี่ห้าหนึ่ง นะครับ หรือ รศหนึ่งสองหก และ หนึ่งสองเจ็ด ในวาระแห่งการนี้นะครับ ในส่วนของสิ่งสะสมได้จัดทำตราไปรษณียากรนะครับ เหรียญที่ระลึกนะครับ และเหรียญกษาปณ์ที่ว่านี้เพื่อมาใช้เป็นเหรียญกษาปณ์นะครับ หมุนเวียน แต่เนื่องจากนะครับ พระองค์เสด็จสวรรคตก่อนนะครับ เหรียญนี้จึงไม่ได้นำมาออกมาใช้นะครับ แต่รัชกาลที่หกนะครับ ได้ทรงให้นำมาแจกนะครับ พระราชทานนะครับ เป็นของที่ระลึกในงานบรมศพนะครับ ของรัชกาลที่ห้า เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเหรียญหนึ่ง ทั้งวงการพระและวงการกษัตริย์นะครับ ครับ อันนี้ก็คือเหรียญรอห้านะครับ ที่นำมารีวิวให้พี่น้องๆได้ชมกันนะครับ เหรียญรอห้าหนึ่งบาทนะครับ ตราช้างสามเศียรนะครับ ก็มีอยู่สองรุ่นนะครับ ก็ยังไงก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ลองลองเข้ามาดูนะครับ ข้อมูลต่างๆนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ ให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ มันก็จะได้รู้ข่าวสารว่าเหรียญที่ผลิตออกมาของรอห้านี้ เริ่มกำเนิดเกิดมาจากแบบไหนนะครับ หรือว่าบริษัทที่ไหนหรือว่าประเทศไหนที่เขาผลิตขึ้นมานะครับ ครับ อันนี้ก็คือได้นำมาให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ ครับก็บอกในปีพศไปแล้วเนาะ ทีนี้เราก็มาดูในเรื่องของราคานะครับ ราคาแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเหรียญรอห้านี้ <coughs> มันค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ถ้าถ้าดูในแต่ละเว็บไซต์นะครับ ก็จะอยู่ที่บางเพจนะครับ ก็หลักแสนขึ้นไปนะครับ บางเพจก็หลักพันนะครับ หลักพันห้า หลักสามพันบ้างนะครับ ครับก็มันเป็นข้อมูลของเหรียญรอสอของรอสอของคริสต์ศักราชนะครับ หนึ่งสองเจ็ด ก็เลยได้นำมารีวิวให้พี่น้องๆได้ชมกันนะครับ ครับก็ฝากกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งให้หนุน Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ หาเหรียญเก่าๆหรือว่าเหรียญที่เรายังไม่เคยเจอก็ได้นำมารีวิวให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ สวัสดีครับ